สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญหลักๆเลยนะครับคลิปที่ทางช่องทำขึ้นมานะครับ หลักๆเลยจะเป็นคลิปที่เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ รับซื้อเหรียญแบบไหน รับซื้อเหรียญตามรายการนะครับ ที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับทำไมต้องย้ำว่ารับซื้อตามรายการนะครับ เพราะว่า YouTube อ่ะมีช่อง YouTube หลากหลายช่องนะครับเป็น 10 เป็นร้อยช่องนะครับ ก็คือแต่ละช่อง จุดประสงค์ของการทำคลิปไม่เหมือนกันนะครับ ก็หลายๆท่าน ผมเชื่อได้เลยนะครับ ว่าแต่ละท่านก็ไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามแค่ช่องใดช่องหนึ่งนะครับ ก็คือการดูคลิปก็คือต้องดูเปรียบเทียบหลายๆช่องนะครับ แต่ละช่องหลายๆท่านก็ต้องรู้นะครับ ว่าจุดประสงค์ของแต่ละช่องเป็นยังไงนะครับ บางท่านดูช่องอื่นแล้วก็เหมือนกับ ติดต่อช่องเหล่านั้นไม่ได้นะครับ อยากจะขายเหรียญผมรู้ส่วนใหญ่นะครับ ดูคลิป 100% แต่ว่า เข้าใจในคลิปอ่ะจริงๆอ่ะผมไม่แน่ใจว่าถึง 50% หรือเปล่านะครับ ก็ ขอเน้นย้ำแบบนี้แล้วกันนะครับ ช่องผมเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการของช่องผมนะครับ ช่องผม Saranrom Coin Channel นะครับ ถ้าเป็นเหรียญของช่องอื่นผมไม่รับซื้อนะครับต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามีเข้าใจผิดแล้วก็ส่งเหรียญมาให้ผมดูกันเยอะนะครับ เหมือนล่าสุดเนี่ยวัน2วันเนี่ยส่งเหรียญ2บาทสีเงินมาให้ผมดูมากเป็นพิเศษนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็คือส่ง2บาทสีเงินปี 48 49มาให้ผมดูกันบ่อยนะครับ แล้วก็มีเสนอราคามาด้วยนะครับ ก็คือผมก็แจ้งไปว่า2บาทสีเงินนะผมซื้อแค่ปี 50 ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งาน ยกเว้นเหรียญ Error Coin ถ้าเป็นเหรียญ Error Coin ของ2บาทอ่ะผมจะซื้อ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวต้องทำคลิปอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องเหรียญ2บาทสีเงินนะครับ ก็ จะได้เข้าใจนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ดูคลิปช่องไหนส่งเหรียญไปขายช่องนั้นนะครับ จะไม่เกิดความสับสนแล้วก็ จะเข้าใจนะครับ ก็คือเหมือนผมก็จะได้ไม่ต้องแบบ เสียเวลาตอบคำถามเกี่ยวกับ เรื่องเหรียญที่ผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อนะครับ เหรียญที่ส่งมาบางทีเป็นเหรียญหาง่าย เจอกันง่ายมากนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านก็เสนอราคามาหลักพัน ซึ่งผมก็ไม่สามารถซื้อได้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยทำความเข้าใจกันใหม่เรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเหรียญ1บาทนะครับ1บาทรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่10นะครับเนี่ยเหรียญ1บาทแบบนี้นะครับเนี่ย รุ่นใหม่เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านเคยเห็นเหรียญในคลิปนี้หรือยังนะครับ ไม่ใช่เหรียญพระเศียรตรง ไม่ใช่เหรียญ น้ำหนักเกินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ถ้า ที่ผมจะมาแนะนำให้เก็บสะสมแล้วก็สังเกตนะครับ แต่ว่าเหรียญในคลิปนี้ต้องมีการตรวจสอบ สักเล็กน้อยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อจะดูว่าเป็นเหรียญแท้หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ ราคาอาจจะสูงถึงเหรียญละ 5,000 บาทนะครับ ก็คืออาจจะถึง 5,000 นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยเห็นราคา ชัดๆในกลุ่มซื้อขายนะครับว่าขายกันเท่าไหร่เพราะว่าแทบจะไม่ค่อยเห็นเหรียญชนิดนี้เลยลงขายนะครับเคยเห็นครั้งหนึ่งนะครับร้านใหญ่ ลงขายอยู่ลงประมูลนะครับร้านใหญ่ลงประมูลอยู่เปิดประมูลที่เหรียญละ 3,000 หรือ 4,000 ผมไม่แน่ใจนะครับเปิดประมูลเหรียญ1บาท แบบนี้นะครับเหรียญละ 3,000 ถึง 4,000 นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เป็นเหรียญชนิดไหนนะครับเหรียญ1บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่10ผลิตขึ้นมาปีแรกก็คือปีพ.ศ. 2561 ปัจจุบันนะครับ ปี 65 ปี 66 แล้วนะครับแต่ว่าเหรียญที่เห็นอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับล่าสุดก็คือเป็นปีพ.ศ. 2564 นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเหรียญในคลิปเนี้ยเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับว่าเหรียญ1บาทรุ่นใหม่น้ำหนัก อยู่ที่เท่าไหร่นะครับมีใครพอจะจำได้ไหมครับว่า1บาทรุ่นใหม่นะครับ1บาทรุ่นใหม่ที่แม่เหล็กดูดติดเนี่ย นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่นะครับดูดติด นี่แม่เหล็กดูดติดนะครับ เหรียญที่3นะครับอันนี้แม่เหล็กดูดติด นี่คุณสมบัติ ง่ายๆเลยนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับของเหรียญ1บาทรุ่นใหม่นะครับ นี่นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับแล้วน้ำหนักของเหรียญ1บาทนะครับ จะอยู่ที่3กรัมนะครับอันนี้เดี๋ยวดูเครื่องชั่งอีกสักครั้งหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเครื่องชั่งจะเกเรหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็บวกลบนะครับ2 จุด อันนี้ 2.99 นะครับเหรียญที่1นะครับเหรียญที่2เหรียญที่2ก็2 จุด น้ำหนักมันวิ่งอยู่นะครับเนี่ยบวกลบประมาณนี้ก็คือโอเคนะครับ 2.99 นะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญที่3นะครับหนักเท่าไหร่นะครับ เหรียญที่3น้ำหนักจะน้อยสักนิดนึงนะครับ 2.96 นะครับ อาจจะด้วยเครื่องชั่งนะครับ 2.97 นะครับ 3.00 นะครับ 2.99 นะครับก็ถือว่าน้ำหนักยังอยู่ในเกณฑ์นะครับมีเหรียญนี้แหละนะครับที่น้ำหนักอาจจะน้อยลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ 2.97 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแถมเหรียญชำรุดให้ดูสักเหรียญดีกว่านะครับ นี่นะครับ อันนี้เหรียญโดนเจียมานะครับ ถ้าเหรียญโดนเจียมาประมาณนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 2.95 นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญที่โดนเจียมานะครับ นี่นะครับยังเห็นร่องรอยอยู่นะครับเหรียญแบบนี้ ไม่ใช่เหรียญ หายากนะครับเป็นเหรียญชำรุดนะครับ เนี่ย อันนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 94 โดยประมาณนะครับ แล้วมาดูนะครับว่าเหรียญที่ผมจะมาแนะนำให้สังเกตแล้วก็ ให้ลองค้นหาดูนะครับเป็นเหรียญ แบบไหนนะครับเหรียญที่ผมจะมาแนะนำนะครับให้ดูว่าเป็นเหรียญหายากเป็นเหรียญที่3นะครับ เป็นเหรียญที่3นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูเหรียญที่1ก่อนนะครับ เหรียญที่1เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2561นะครับแบบปกตินะครับอาจจะมีปั๊มเคลื่อนนิดๆนะครับแต่น้ำหนักก็คือยังโอเคอยู่นะครับเหรียญที่2นะครับดูเหรียญที่2เหรียญที่2เป็นของรัชกาลที่10เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นขอบเคลื่อนนิดๆเห็นไหมครับไม่มีขอบนะครับไม่มีเฟืองนะครับเนี่ย ปี61เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แล้วดูเหรียญที่3นะครับเหรียญที่3ก็คือเหรียญที่ผมบอกว่าเป็นเหรียญที่มีราคานะครับเหรียญนี้ผมซื้อมาเหรียญละ ซื้อมาหลายเดือนแล้วนะครับจากพี่คนหนึ่งนะครับ ซื้อมา 1,200 ถ้าจำไม่ผิดนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมา 1,200 นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำไมถึงซื้อมาในราคา 1,200 บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญของรัชกาลที่10นะครับ มีขอบเฟืองนะครับ นี่นะครับ ลองดูนะครับว่าเคยเห็นกันหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มหน้าเดียวนะครับผมก็ไม่แน่ใจในขั้นตอนของกระบวนการผลิตนะครับแต่ก็คือ ผมซื้อมา นานแล้วนะครับผมดูจากน้ำหนักโอเคนะครับแต่ก็คือผมก็ 50-50 นะครับก็คือเหรียญในแนวนี้ผมไม่ได้รับซื้อบ่อยนะครับซึ่งเหรียญเนี่ยผมก็รอส่งเกรดก่อนนะครับถ้าผมส่งเกรดแล้ว ปรากฏว่าแท้นะครับผมก็จะได้มี ยังไงอ่ะ มีจุดชี้จุดเป็นจุดตายนะครับว่าดูตรงไหนนะครับเพราะว่าเหรียญจริงก็คือเหรียญนี้ เดี๋ยวผมลองจะส่งเกรดดูนะครับก็มาแนะนำนะครับถ้าใครเจอเหรียญในแนวเนี้ยนะครับ ลองอย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับเดี๋ยวให้ดูเทียบระหว่าง2เหรียญนะครับเนี่ย ลักษณะของเหรียญถ้ามันปั๊มไม่ติดอ่ะเพื่อนๆลองดูนะครับอันนี้เหรียญโดนเจียมานะครับเหรียญโดนเจียมาแบบเนี้ย ส่งมาให้ผมดูเยอะเหมือนกันนะครับ หลายๆท่านยังไม่เข้าใจนะครับนี่ท่านดูนะครับว่าเห็นไหมครับยังมีร่องรอยของการปั๊มอยู่เลยนะครับเนี่ยยังมีคำว่าประเทศไทยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญชำรุด นะครับหลายๆท่านบอกว่า ได้เงินทอนจากร้านค้ามาแบบนี้เลยนะครับไม่ได้ทำได้มาแบบนี้เลยนะครับอันนั้นคือผมเข้าใจนะครับว่าได้มาแบบนี้จริงๆนะครับแต่ว่าเหรียญกว่าที่จะมาถึงมือท่านนะครับไม่รู้ว่า ผ่านอะไรมาบ้างนะครับก็คือ ก็คือมันมีโอกาสที่จะเกิดการชำรุดได้นะครับสำหรับเหรียญตัวนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของเหรียญนี่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองผมติดต่อไปแล้วแหละเดี๋ยวผมจะส่งเกรดดูนะครับแต่ผมดูน้ำหนักเบื้องต้นก็คือโอเคนะครับน้ำหนักโอเคแต่ว่า อะไรที่เรายังไม่ชัวร์เราก็คือยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับเพราะว่า ถ้าเรายังไม่มีจุดเหมือนกับจุดเป็นจุดตายอ่ะนะครับถ้าเรายังดูไม่เก่งอ่ะถ้าเราประกาศรับซื้อโอกาสที่เราจะขาดทุนมีเยอะนะครับเหรียญในแนวนี้นะครับอะไรที่เราไม่ชำนาญอะไรที่ผมยังไม่ชำนาญอ่ะผมจะไม่รับซื้อก่อนนะครับแต่ก็คืออันเนี้ยซื้อมาศึกษานะครับจากพี่ในกลุ่มซื้อขายนะครับเนี่ยเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าปั๊มหน้าเดียวนะครับอันนี้ผมเก็บไว้นานแล้วเก็บไว้หลายเดือนแล้วแล้วก็นานๆผมจะหยิบมาทำคลิปสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรถ้าหยิบมาทำคลิปบ่อยๆนะครับเดี๋ยว FC จะสับสนว่าอ๋อรับซื้อ พอคิดว่าผมรับซื้อเหรียญปั๊มไม่ติดนะครับ ผมจะได้เหรียญแบบนี้มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็คือปัจจุบันนะครับเหรียญแบบเนี้ยเหรียญชำรุดแบบเนี้ยก็ส่งมาให้ผมดูเยอะอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าผมทำคลิปรับซื้อปั๊มไม่ติดอีกนะครับรับรองนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมจะต้องตอบไลน์เหรียญแบบนี้เยอะมากนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่เหรียญบางเหรียญผมมีนะครับแต่ผมไม่ได้เอาออกมาทำคลิปบ่อยๆเพราะว่าไม่อยากให้เกิดความสับสน นะครับก็คือมันแบบ เข้าใจผิดกันเยอะแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ น้ำหนักเป็นส่วนสำคัญนะครับผมก็ยึดน้ำหนักนี่แหละครับเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ที่เครื่องชั่งแล้วนะครับเดี๋ยวชั่งตอนให้มันพร้อมกันดีกว่านะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ 2.95 นะครับ อันนี้จะเยอะกว่านะครับ 2.97 นะครับอันนี้ก็คือ อาจจะบอกอะไรได้ไม่ชัดเจน 100% นะครับแต่ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับดูผิวเหรียญต้องดูให้ออกก่อนนะครับถ้าผิวแบบนี้นะครับมีร่องรอยของประเทศไทยอยู่แบบนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่ปั๊มไม่ติดนะครับอันนี้เป็นเหรียญชำรุดนะครับเนี่ยดูร่องรอยก่อนนะครับ อันนี้มันจะดูเนียนกว่านะครับแต่ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวผมจะต้อง ส่งไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สอบถามทางบริษัทไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าเขาจะตอบรับว่ายังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับการส่งเหรียญตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะได้มาทำคลิปต่อๆไปนะครับอันนี้ก็คือ มีร้านใหญ่เคยลงประมูลเหมือนกันนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,000 หรือ 4,000 ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เหรียญแบบเนี้ย คนจะไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า กลัวโดนเหรียญปลอมเพราะว่า เดี๋ยวนี้งานฝีมือมันเยอะ นะครับผมก็กลัวนะครับแต่ก็คืออันนี้ซื้อจากพี่ที่ซื้อขายกันมานานนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ซื้อบ่อยนะครับผมซื้อมาแค่เหรียญเดียวนะครับเอามาเป็นตัวอย่างเอามาศึกษาแล้วก็เอามาทำคลิปแนะนำนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวแจ้งชัดๆเลยนะครับยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับเหรียญนี้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอความชัดเจนก่อนนะครับแต่ว่าที่มาทำคลิปเพื่อจะให้ลองสังเกตแล้วก็แยกแยะนะครับแยกแยะอะไรนะครับแยกแยะชำรุดกับปั๊มไม่ติดนะครับเนี่ยดูลวดลายให้ดีนะครับหลายๆท่านเคยบอกว่า ผมไม่ได้ทำผมได้มาแบบนี้ร้านค้าทอนมานะครับถูกต้องนะครับแต่เราไม่รู้ว่าก่อนที่จะมาถึงมือเราอะไปโดนอะไรมาบ้างนะครับอันนั้นเราก็มองไม่เห็นนะครับเหรียญบางเหรียญผลิตออกมาเป็น20 30 ปี20 กว่าปี10 ปีอะไรประมาณนี้นะครับโอกาสที่มันจะโดนชำรุด ก็ได้นะครับเหรียญไปอยู่ใต้เครื่องจักรทำงานทุกวันนะครับเสียดสีเสียดสีเสียดสีทุกวัน ก็เป็นแบบนี้ได้นะครับเราไม่ได้ทำนะครับถูกต้องนะครับเราไม่ได้ทำแต่ก็คือมันมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เป็นเหรียญออกมาเป็นแบบนี้ได้นะครับอยู่ในงานอุตสาหกรรมอยู่ในเครื่องจักรหล่นอยู่ใต้สายพานนะครับเครื่องจักรที่มีการหมุนตลอดใต้เครื่องซักผ้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับโอกาสที่เหรียญจะเป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็คือเบื้องต้นอยากจะแนะนำสาระสำคัญเลยของคลิปนี้ก็คือ สังเกตแล้วก็แยกแยะให้ออกนะครับแล้วเราคิดพิจารณาให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเรามองว่าแปลกแล้วมันจะมีราคาทันทีเลยนะครับ อาจจะไม่ 100% นะครับอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับบางอย่างเรามองว่าแปลก แค่คนเดียวแต่ว่าในกลุ่มซื้อขายเขามองว่าเป็นเหรียญธรรมดาเป็นเหรียญชำรุดนะครับก็ลองสังเกตลองศึกษาดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับนี่นะครับผิวมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าคลิปต่อๆไปเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตแล้วก็แบ่งปันความรู้กันนะครับกับเหรียญ ในแนวนี้นะครับ Error Coin แบบนี้นะครับ ของแท้ก็มีนะครับ ของเทียมก็มีนะครับก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับแต่ว่าลองสังเกตลองค้นหาดูนะครับถ้าเจอก็เก็บไว้นะครับเจอก็เก็บไว้เพราะว่า มีโอกาสพบเจอนะครับเพราะว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10ก็ เพิ่งผลิตออกมาเมื่อปี61นะครับยังมีอะไรให้เราได้ค้นหาอีกเยอะยังมีอะไรให้เราได้สังเกตอีกเยอะนะครับสำหรับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10นะครับเหรียญ1บาทแบบนี้นะครับก็ ของแท้อาจจะสูงถึง 5,000 บาทนะครับ สำหรับเหรียญแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ